ในครั้งพุทธกาลเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภเรื่องของพระนางมัลลิกาเทวี พระมเหสีของพระเจ้าประเสนทิโกศล วันหนึ่ง พระนางมัลลิกาเทวีเสด็จเข้าไปยังซุ้มสงน้ำในพระราชวัง หลังจากทรงล้างพระโอษฐ์แล้วก็ทรงก้มพระวรกายลงเพื่อชำระพระชง ในขณะนั้นมีสุนัขตัวโปรดของพระนางตามเข้าไปด้วย เมื่อมันเห็นพระนางก้มตัวลง ก็แสดงอาการไม่เหมาะสม คล้ายจะกระทำการอัลลามกกับพระนาง พระนางเกิดความรู้สึกแปลกใจในสัมผัสนั้น และยืนนิ่งอยู่ชั่วครู่ ไม่ได้ผลักไสหรือหนีไป ขณะเดียวกัน พระเจ้าประเสนทิโกศลเสด็จอยู่บนปราสาทชั้นบน ทอดพระเนตรเห็นเหตุการณ์นั้นทั้งหมดทางช่องพระแกล จึงทรงเข้าใจผิดอย่างแรงว่า พระนางมัลลิกากระทำการอันน่ารังเกียจกับสุนัข ครั้นพระนางเสด็จออกจากซุ้มสงน้ำ พระราชาก็ตรัสด้วยความกริ้วว่า หญิงถอยเอ๋ย เจ้าจงพินาศเสียเถิด เพราะเหตุใดเจ้าจึงทำกรรมอันน่าละอายเช่นนี้ พระนางตกพระทัยจึงกราบทูลว่า หม่อมฉันทำอะไรหรือเพคะ พระราชาตรัสตอบว่า เจ้าทำสันทวะกับสุนัข พระนางจึงทูลว่า หาไม่ได้พระเจ้าค่ะ หม่อมฉันไม่ได้ทำเช่นนั้นเลย แต่พระราชาตรัสว่า ฉันเห็นกับตา จะให้ฉันเชื่อเจ้าได้อย่างไร หญิงถอยเอ๋ย พระนางมัลลิกาจึงคิดอุบายขึ้นได้ ทูลด้วยความสงบว่า ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท โปรดทราบว่า ผู้ใดก็ตามเข้าไปในซุ้มสงน้ำนั้นเพียงผู้เดียว จะปรากฏเป็นสองคน แก่ผู้ที่มองจากช่องพระแกลเพคะ พระราชาไม่เชื่อ ตรัสว่า เจ้าพูดไม่จริง หญิงชั่ว พระนางจึงทูลต่อว่า ถ้าพระองค์ไม่ทรงเชื่อ โปรดเสด็จเข้าไปในซุ้มส่งน้ำนั้นเองเถิด หม่อมฉันจะมองจากช่องพระแกล แล้วพระองค์จะเห็นความจริง พระราชาผู้ยังเขลาหลงเชื่อถ้อยคำของพระนาง จึงเสด็จเข้าไปในซุ้มส่งน้ำ พระนางมัลลิกาเมื่อได้โอกาสก็ขึ้นไปที่พระแกล ทอดพระเนตรลงแล้วกล่าวเย้ยว่า โอ้พระราชาผู้มืดเขลา พระองค์ทำสันทวะกับนางแพะอยู่ พระราชาตรัสสวนว่า นางผู้เจริญ ฉันไม่ได้ทำเช่นนั้น แต่นางมัลลิกาทูลกลับว่า หม่อมฉันเห็นกับตาจะให้เชื่อพระองค์ได้อย่างไร พระราชาทรงได้ยินดังนั้นก็เชื่อว่าสิ่งที่พระนางพูดเป็นจริง จึงทรงคิดว่าผู้ที่เข้าไปในซุ้มส่งน้ำนี้เพียงผู้เดียว ย่อมปรากฏเป็นสองคนแน่ พระนางมัลลิกาทรงคิดในใจว่า เราลวงพระราชาได้แล้ว เพราะพระองค์เขลาแต่เราก็ทำบาปใหญ่ เพราะพูดเท็จและยังได้กระทำกรรมไม่ดีไว้ พระศาสดา พระอัครสาวก และพระอสีติมหาสาวกทั้งหลายย่อมทราบแน่ เราทำกรรมหนักแล้ว ต่อมาพระนางมัลลิกาได้ร่วมกับพระเจ้าปเสนทิโกศลจัดงานถวายทานใหญ่ที่เรียกว่าอสัตถิสถาน ในงานนี้พระราชาทรงบริจาคทรัพย์ถึงสิบสี่โกฏมีเครื่องบูชาสำคัญสี่อย่างได้แก่เศวตฉัตรบัลลังก์เชิงบาทและต่างรองพระบาทของพระตถาคตซึ่งมีค่าประเมินไม่ได้ เมื่อสิ้นอายุพระนางมัลลิกามิได้ระลึกถึงบุญใหญ่ที่เคยทำแต่กลับนึกถึงกรรมชั่วที่เคยหลอกพระราชาเพียงความระลึกนั้นเองทำให้สิ้นพระชนแล้วไปเกิดในนรกอเวจี อย่างไรก็ดีพระนางเสวยทุกข์ในนรกเพียงเจ็ดวันเท่านั้นจากนั้นจึงจุติขึ้นไปเกิดเป็นเทพธิดาในสวรรค์ชั้นดุสิต หลังจากพระนางสิ้นพระชนพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงเศร้าโศกมากโปรดให้จัดการพระศพด้วยความอาลัยแล้วดำริว่าเราจะไปทูลถามพระศาสดาว่าพระนางมัลลิกาเกิดที่ไหน พระราชาจึงเสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่พระศาสดาทรงแสดงธรรมชวนให้สงบระลึกถึงธรรมเสียก่อนพระราชาทรงลืมเช่นนี้ต่อเนื่องถึงเจ็ดวันเต็มเหตุที่พระพุทธเจ้าทรงทำเช่นนั้นเพราะทรงทราบว่าถ้าพระราชารู้ว่าพระนางผู้มีศรัทธามากถึงเพียงนั้นไปเกิดในนรกพระองค์จะเสียใจจนเกิดมิจฉาทิฏฐิอาจตรัสว่าถ้าผู้มีศรัทธาเช่นนี้ยังตกนรกเราจะถวายทานไปเพื่ออะไรก็จะรับสั่งยกเลิกการถวายภัตตาหารแด่ภิกษุห้าร้อยรูปในพระราชวังซึ่งจะเป็นกรรมหนักยิ่งกว่าเพราะเหตุนั้นพระศาสดาจึงทำความที่พระราชานั้นทรงระลึกไม่ได้ตลอดเจ็ดวันในวันที่แปดพระพุทธเจ้าเสด็จออกบิณฑบาตด้วยพระองค์เองไปถึงประตูพระราชวังพระราชาทรงทราบข่าวจึงเสด็จออกมารับเสด็จด้วยความยินดีทรงรับบาตรแล้วพระศาสดาทรงแสดงพระอาการเพื่อจะประทับนั่งที่โรงรถพระราชาจึงเชิญพระศาสดาประทับนั่งณโรงรถถวายข้าวยาคูและของเคี้ยวตามควรแล้วกราบทูลด้วยความอ่อนน้อมว่าหม่อมฉันตั้งใจจะทูลถามที่เกิดของพระนางมัลลิกาเทวีแต่ลืมเสียทุกครั้งพระเจ้าข้าพระนางนั้นบัดนี้ประสูติอยู่ที่ไหน พระศาสดาตรัสว่ามหาบพิตรพระนางมัลลิกาบัดนี้บังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต พระราชาทรงดีพระทัยยิ่งนักตรัสว่าพระเจ้าข้าหญิงเช่นพระนางมัลลิกาเทวีนั้นหาใครเทียบมิได้เพราะทุกสิ่งที่พระนางทำล้วนเพื่อพระศาสดาเสมอตั้งแต่พระนางสิ้นพระชนหม่อมฉันก็รู้สึกว่าวิญญาณของตนเองมืดมัวไม่สดชื่นเลยพระศาสดาตรัสเตือนว่าอย่าทรงเศร้าโศกเลยมหาบพิตรความเสื่อมความแก่เป็นธรรมดาของสรรพสิ่งแล้วตรัสถามขึ้นว่ามหาบพิตรรถคันนี้เป็นของใครพระราชาทูลตอบว่าของพระเจ้าปู่ของหม่อมฉันพระเจ้าข้าแล้วคันนี้ล่ะของพระชนกพระเจ้าข้าแล้วคันนี้ล่ะของหม่อมฉันเองพระเจ้าข้า พระศาสดาจึงตรัสว่า แม้รถของพระเจ้าปู่ก็ไม่ถึงพระชนก รถของพระชนกก็ไม่ถึงพระองค์ ทุกสิ่งย่อมเก่าย่อมเสื่อม แม้ท่อนไม้ยังผุกร่อน แล้วร่างกายมนุษย์จะคงอยู่ได้อย่างไร ธรรมของสัตบุรุษเท่านั้นที่ไม่เก่าไม่เสื่อมสูญไปตามกาล แล้วตรัสพระคาถาว่า ราชรถอันงามย่อมเก่าไปได้ สรีระนี้ก็ย่อมถึงความชรา แต่ธรรมของสัตบุรุษไม่ชราไม่เสื่อมสูญไป ผู้มีปัญญาย่อมรู้และสืบต่อ
ธรรมนี้ไว้
เมื่อจบพระธรรมเทศนา ผู้ฟังเป็นอันมากบรรลุธรรมตั้งแต่โสดาปัตติผลขึ้นไป เรื่องของพระนางมัลลิกาเทวีแสดงให้เห็นว่า แม้ผู้มีศรัทธาและทำบุญใหญ่ หากจิตสุดท้ายเผลอระลึกถึงกรรมชั่วที่เคยทำก็ยังต้องเสวยผลกรรมนั้นก่อน แต่เพราะบุญใหญ่ที่สั่งสมไว้มาก พระนางจึงพ้นจากนรกได้ในเวลาไม่นาน แล้วได้เสวยสุขในสวรรค์ชั้นสูงสุด พระพุทธองค์ทรงแสดงให้เห็นว่ากรรมดีและกรรมชั่วย่อมให้ผลตามเวลา ไม่มีสิ่งใดสูญเปล่า บุญย่อมช่วยพ้นทุกข์ได้แน่ หากเรารักษาจิตให้ผ่องใสก่อนตาย